เอาละครับครับผม Jordy Motherfucker นะครับ และวันนี้เราอยู่เกม Vivaland Dream House นั่นเองนะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆ The Sims ครับ เห็นเขาว่าเนี่ยผู้สร้างเกมเนี่ยเป็นคนที่เคยสร้าง mod เกมให้กับ The Sims นะ และตอนนี้เขาก็มาสร้างเกมนี้ขึ้นมาเองครับ แล้วก็เปิดให้บริการฟรีใน Steam ด้วยเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะครับนะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นหน่อยละกันนะครับนะ อันนี้เกมมันก็ดูเหมือน The Sims เลยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยดูดิ ให้เราเลือกพื้นที่แล้วก็ลงไปสร้างบ้านครับ คือไอตัวเกมฟรีเกมนี้เนี่ยคือถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือมันยังไม่มีโหมดสร้างตัวละครเหมือน The Sims นะครับ ไอที่มันมีสร้างตัวละครแล้วเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้เนี่ย มันน่าจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ยังไม่ปล่อยออกมาให้เล่นนะ ไม่รู้เวอร์ชันนั้นอ่ะ อาจจะต้องเสียตังค์ซื้อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเวอร์ชันฟรีอันนี้เนี่ย มันจะให้เราสามารถแค่สร้างบ้านได้อย่างเดียวนะ แต่ว่ามันก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันโดยการเนี่ยก๊อปปี้รหัสนี้ให้เพื่อนนะครับ เข้ามาในเมืองของเรา แล้วก็อาจจะมาสร้างเมืองเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวเราลองหาพื้นที่แล้วก็สร้างบ้านดูสักหน่อยแล้วกันนะครับนะ เอาติดทะเลดีกว่าผมว่า เอาจริงๆเนี่ยคือ พื้นที่ข้างๆก็เป็นเหมือนอย่างที่เรากดเลือกเลยนะ ก็คือใกล้ๆเมืองมันก็จะมีเมืองอยู่ข้างๆบ้านเราครับ โอ้ งั้นแสดงว่าถ้าเราสร้างที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นวิวที่สวยมากเลย ก็คล้ายๆ The Sims อยู่นะ ใช่ไหม ไอ้ที่ก็มันคนสร้าง mod The Sims นี่ใช่ไหมอ่า นี่คือผนังครับ เฮ้ยทำเล่นไปนะ พอๆกันเลยนี่หว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราสร้างบ้านแบบ basic basic ดีกว่านะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องใหญ่มากครับ โอเค เรียบร้อย บ้านก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ดูดิหุย อิสระดีนะ ดูดิ สามารถปรับจูนตรงนี้ได้ในระดับที่แบบว่า เฮ้ย เฟี้ยวเงาะ เราสามารถลบผนังได้ด้วยใช่ไหมนี่นี่ก็ลบผนังออกไปได้นะครับ อ่า แล้วก็ผนังกลับมาได้ เอ้ย เจ๋งว่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างกระเบื้องดีกว่านะครับ มันบอกให้เราสร้างกระเบื้องนะ ผมกำลังเรียนรู้ในโหมดฝึกสอนอยู่นะครับ คือบางคนจะบอกว่าถ้าเคยเล่น The Sims ก็จะสร้างเป็นแหละนะครับ แต่ก็มีโหมดฝึกสอนมาก็ ทำตามมันหน่อยแล้วกันนะครับนะ เอ้า ไม่ใช่กระเบื้องเหรอ กระเบื้องต้องกดอันนี้ อ๋อ นี่ก็กระเบื้องกดอันนี้ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ อ่า โอ้ ไม่ต้องกดชงกดชิปนะ มัน ลูดทีเดียวหมดพื้นเลยนะครับ ไม่เน้นสวย ไม่เน้นสวย เน้น เล่นให้ดูเฉยๆนะครับนะ เออ อยาก อยากสร้างสวยไปสร้างเองนะครับ เกมฟรีนะครับนะ คือในโหมดนี้มันเป็นโหมดเล่นฟรีนะครับ คือคือของหรืออะไรพวกนี้มันยังไม่ได้มีหลากหลายนะ ผมคิดว่าถ้าเกมมันอัปเดตหรือว่ามีเกม ที่มันแบบต้องซื้อเนี่ย มันน่าจะมีของที่เยอะกว่านี้นะ อันนี้มันเกมฟรีนะครับนะ ไม่รู้หรือว่ามันจะมีโหมดเกมฟรีที่สามารถแบบ อ่า สร้างตัวละครเล่นได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ คือต้องรอติดตามข่าวสารเอาเองนะครับ อันนี้ผมเห็นมาแล้วก็เอามาเล่นนะ โอเค สร้างประตูนะครับนี่คือเงินเราไม่จำกัดเลยเหรอ ผมอยากรู้ว่ามันสามารถวางได้อิสระเลยไหมแบบที่ไม่ต้องล็อก มันไม่มีล็อกนะ ดูเหมือนมันจะไม่มีล็อกนะ นอกจากแบบสุดกำแพงนะคือเนี่ยดูเหมือนเราสามารถวางได้อิสระเลยนะครับ ดูดิ วางตรงไหนก็ได้ของบ้านเลยนะกระจกอ่ะอ๋อแต่ก็ยังไม่สามารถวางติดกันได้นะก็ไม่ได้อิสระขนาดนั้นนะครับคือมันต้องเว้นว่างกันบ้างนะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างหลังคากันนะครับนะปึ๊บอ๋อ นี่ไงละหลังคาหุ้ย มีหลังคาหลายแบบอยู่เหมือนกันนะแบบไหนดีล่ะ ประเด็นคือหลังคามันมันจะสร้างยืดยังไงวะเนี่ยมันมาเป็นบล็อกอย่างนี้เลยเหรอคือหลังคาเราต้องสร้างเองอย่างนี้เหรอเราต้องเอาหลังคามาต่อๆกันเองอย่างนี้เหรอคุณผู้ชม เฮีย คือผมต้องสร้างหลังคาขึ้นมาเองอย่างนี้ทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อกอย่างนี้เหรอ นี่คือผมเรียงมาต่อเองนะเนี่ยเรียงแล้วมาต่อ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 กันนะบ้านแบบนี้ก็เฟี้ยวอีกแบบนะครับนะอันนี้ผมเข้าใจอะไรผิดนี่คือขออภัยด้วยนะไอ้กูก็งงอ่ะมันไม่มี มันไม่เห็น ดึงยืดอะไรอย่างนี้ได้เองอัตโนมัติเลยนะที่มันต่อเองนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตทาสีทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำในบ้านนะครับนะ เราต้องทาสีให้มันเรียบร้อยนะครับเราได้โครงบ้านแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านกันดีกว่านะครับนะนี่ก็ไปที่หมวดเฟอร์นิเจอร์นะครับนะโอเค สร้างบ้านนะอุ้ย ทำเป็นเล่นไปนะเฟอร์นิเจอร์ก็ เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะใช้คำว่าไม่น้อยเท่าไหร่ก็แต่ก็ไม่ได้เยอะมากครับดูดูมีรถด้วยอ่ะ ดูดิ โอ้เยอะว่ะเยอะเยอะเยอะนะครับนะโอเคอย่างแรกเลยเรามาทำห้องนั่งเล่นกันดีกว่านะครับนะคือ ห้องนั่งเล่นผมตั้งใจไว้ว่าเดินเข้ามาเราเจอห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับคือนี่อ่ามุมนี้ดีกว่าเนี่ยจะสร้างถนัดกว่านะครับ ผมอยากรู้ว่าเปลี่ยนสีได้ไหมอะ สีอ๋อดูดิ โอ้โหมีสีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะเฮียแม่งเลือกสีได้อิสระเลยอะเราสามารถสร้างธีมบ้านเป็นยังไงก็ได้เลยครับผู้ชม เฮ้ยผมชอบนะผมชอบเรื่องหมวดสีนะดูดีกว่า The Sims นะ The Sims มัน fix สีมาให้แต่นี่เราสามารถตกแต่งสีได้อิสระเลยนะครับ ผมว่ามันจะยากตรงที่เราไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราใช้สีอะไรไปอะเด็อ๋อนี่ไงมันคือมันมีคลิกทำซ้ำวัตถุครับโอเค มันมีมันมีคลิกเพื่อทำซ้ำวัตถุอยู่นะครับคือเราสามารถตกแต่งสีเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้าสมมติเราจะใช้อ่าเฟอร์นิเจอร์ไหนซ้ำเนี่ยเราก็สามารถ copy ได้เนี่ยเดี๋ยวผมลองทำกับอันนี้ด้วยกันนะอ่ะสมมติผมเลือกสีนี้เสร็จแล้วนะ ผมจะลอง copy มาอีกอันนึงอ่า โอเคนี่ก็ตัดปัญหาเรื่องจำสีไม่ได้แล้วนะครับนะโอเคงั้นก็ลบยี่นี้ทิ้งไปนะครับอยากรู้ว่ามันจะใส่ดอกไม้ลงไปในชั้นวางได้ไหมโอ้ ใส่ดอกไม้ใส่ต้นไม้ในชั้นได้ครับ ใส่ไม่ยั้งเลยเน้นเน้นต้นไม้บ้านสายธรรมชาติเนี่ยผมชอบอยู่แล้วคิดอะไรไม่ออกก็ใส่ต้นไม้ลงไปนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะผมว่าเราต้องสร้างโต๊ะตั้งทีวีแน่เลยนะครับหาโต๊ะตั้งทีวีก่อนสิ โต๊ะตั้งทีวีอีน่าจะใช่นะโต๊ะนี้นะครับโต๊ะตั้งทีวีอ๋อ โอ้โห เยี่ยมันยังครบเซ็ตอะไรขนาดนี้ปะ จอเบลเลอร์ครับทีวีว้าวเอ๊ะแล้วมีหน้าต่างไว้ทำไมวะเนี่ย โอเค วางไปแล้วกันนะครับนะอ่าแน่ อย่างเท่ ไอ้ที่เราลืมโต๊ะกินข้าวอ่ะคุณผู้ชม เราอยู่คนเดียวนะเป็นชายโสดนะก็ไอ้ที่ชายโสดนะครับโต๊ะเบลเลอร์เลยชายโสด เดี๋ยวห้องนอนกูไม่พอเนี่ยอ่า สวยครับผม แล้วก็ลืมขาดไม่ได้เลยนะต้นไม้นะครับนี่ต้นไม้ต้องอยู่ในบ้านเรานะครับเอาจริงๆมันก็เหมือน The Sims อ่ะมันก็ไม่ได้เล่นยากกว่า The Sims เท่าไหร่นะครับอาจจะมีบางระบบที่มันจะดีกว่า The Sims หรือว่าจะมีลูกเล่นอะไรที่ น่าสนใจกว่า The Sims ก็ ลองไปค้นหากันดูครับหมุนหมุนลำบากว่ะไอ้เหี้ยเอ้า แม่งหมุนลำบากจริงว่ะ เกมมันดูแบบว่าเหมือนพยายามจะบังคับเราให้ล็อกนู่นล็อกนี่ตลอดเวลาเลยนะ ไม่เอาก็ได้ไอ้สัตว์กูไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าไอ้เหี้ยเรื่องมากนักไอ้สัตว์เออตู้เตียงเล็กข้างในพอแล้วมั้ง Blackpink in your area ที่เอาแล้วมันเขียวมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแบ็คพิงไอ้สัตว์สีมันดูไม่เสถียรอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูดิ มันมีข้อบกพร่องเรื่องแบบว่า ยังมี bug bug สีอยู่นะครับนั่นเนี่ย เปลี่ยนไม่เนียนเลยนะครับเราจะสร้างรั้วบ้านหลังนี้ เพื่อให้เป็นบ้านที่เสร็จสมบูรณ์แบบแบบนะครับ เราก็จะปลูกต้นไม้ให้บ้านเราร่มรื่นนะครับ บ้านเราจะต้องมีต้นไม้ มันต้องสวยงามไว้ก่อนมันก็มีต้นหญ้าต้นหญ้ามีพุ่มมันตรงนี้ขึ้นมาที่ตีนต้นไม้นะครับนี่บ้านคนหรือว่า กรมป่าไม้เนี่ยฮะ เอาหญ้าขึ้นที่พื้นบ้านหน่อยนะครับบ้านอาจจะแนวแบบว่า เน้นเน้นเลี้ยงงูนะครับเอาหินหน่อยแล้วกันเพื่อเพิ่มความสมจริงเหมือนธรรมชาติอ่าหินทั้งสองสามก้อน วางให้ดูแบบว่าเหมือนเหมือนแบบ ไม่ได้ดูแลรักษาไงซื้อมาแล้วก็เน้นเน้นสร้างบ้านเลยอะไรเงี้ย อ่าโอเคโอเคโอเค และนี่ก็คือบ้านแสนสุขในกระท่อมปลายนาของผมนั่นเองนะครับนะโอเคครับคุณผู้ชม เกมนี้ก็มีประมาณนี้นะก็คือเอาโดยรวมแล้วคือเกมก็คล้ายๆเกม The Sims สร้างบ้านแหละนะครับนะแต่ว่าแค่ไม่มีสร้างตัวละครนะคือไอแบบที่มันมีสร้างตัวละครเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ถึงแปดคนเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาตอนไหนหรือว่ามันต้องเสียตังค์ซื้อเป็นเกมฟรีเหมือนเกมนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าแบบมาสร้างบ้านแล้วเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยอันนี้คือเกมฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน Steam ครับไปจัดกันได้เลยครับอยากสร้างบ้านดีไซน์บ้านแบบยังไงก็ลองไปตามกันได้นะคือถ้าเบื่อเบื่อ The Sims อยากลองเกมสร้างบ้านแบบใหม่เนี่ยเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับนะโอเคถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันดี jordyy motherfucker ด้วยนะสวัสดี ครับ
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.